เฮ็ดอีหยัง โอ้ ขี้คร้านซั่วสิได้กิน
มันอ่อนไหมยาย
อ่อนอยู่ หน้าฝนนี่
บ่เป็นหยังดอกมั้ง
บ่เป็น สิเป็นหยัง เห็นแต่เขาว่าแล้ว ข่อยบ่เห็นอันนี้จักเทื่อ
เขาบอกว่ากินผักขี้เหล็กหน้าฝนท้องมันเสีย
เฮ้ย ท้องเจ้าติ <laughs> มันท้องผู้อื่น ข่อยบ่เคยเห็นมันเสียจักเทื่อ
กินแต่พืช
โอ้ย สาอยู่นี่เหรอ เออ ขี้เลื่อยมันนอน
เจ้าว่าอะไรวะ เล็กหมูโตมันท้องใหญ่บ่เห็นบ่
สังเกตมันสิบ่ไว้สิ
ว่ามัน 9 เดือนบ่ยายว่า จักแล้วเพิ่นว่าโอ้ย
เออ
9 เดือนมันสิบ่พอคนบ่ยายว่า
เออ บ่รู้แล้ว บ่เคยเลี้ยง
เออ ข่อยว่าข่อยบ่รู้แล้ว
ซ้ำใดก็ซ้ำนั่นตั๊ว
ว่า 3 เดือนหรือ 4 เดือนเพิ่นว่า หมู เฮ้ย ยาย
อีหยังบ่รู้แล้ว ก็ยังว่าบ่รู้อีหลี พวกนี้นะ บ่เคยเลี้ยงเนาะ บ่เคยมีประสบการณ์แนวนี้
<laughs> เดี๋ยวได้เบิ่ง เลี้ยงลูกหมูกันแซว
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงอยู่
นี่นะยาย
พ่อแม่พาเลี้ยง นี่บอกนี่บ่ ขาวนี่บ่ โอ้ย มันก็นี่แหละเนาะ หวานมันแล้ว มันเห็น บ่ได้ นี่เอาตะปูมาตอกกอไว้นี่ ให้มันนี่ สูด
ข่วงเลยเขียว
ปูก็มาตอกไว้นี่ มันสูดลงก็ได้ ป้องกัน เฮาก็ป้องกันเอาแล้ว เพิ่นก็ต้องปล่อยออกมาขี้มาเยี่ยว จั่งใดล่ะ
เจ้าของคือบ่ขังหมา เออ ขังไก่ไว้ให้ดี โอ้ มันบ่ได้ออกเนาะ